เอาละครับท่านผู้ชมครับเจอนกดีอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ เรียกทีครับเป็นนกเสียงกลางครับแล้วก็ขัดหนุนดีครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดครับนกตัวนี้ครับเดี๋ยวรอชมครับรอสักครู่กับผมจะขึ้นนี่แล้ว เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ ไม่ยอม เข้ามานี่ครับลมแรงครับ ไม่ยอมมาเปิดคารมให้ได้ยินเลยนะครับ แต่ตัวนี้โอ้โหเรียกทีครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับท่านผู้ชมคารมหูดีมากครับนกตัวนี้ครับเป็นนกเรียกที เปิดคารมออกมาทีมากนะครับ เป็นนกทั้งขัดทั้งหนุนนะครับนกตัวนี้นะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวขอเอาลงก่อนครับท่านผู้ชม รอสักครู่ครับ เสียดายครับผม ไม่ได้เปิดคาลงคารมเลยครับแต่โอ้โหตัวนี้สุดยอดครับนกตัวนี้ โอ้สุดสร้อยคอครับ หนาเหมือนกันครับผม โอ้คารมนี่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับนกตัวนี้ครับเป็นนกเสียงกลางครับ คารมจัดจ้านเลยครับผมนกตัวนี้นะ โอ้เสียดายครับผมไม่ยอมเปิดคารมเนาะอย่างว่าลมมันแรงด้วยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ สักครู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม สวยอยู่นะครับ เป็นบัวจุดด้วยนะครับ ขาลมเข้ามาไม่ยอมเปิดนะครับผม ลมมันแรงด้วยครับแต่ตัวนี้อู้ขาลมแบบจัดจ้านครับ ทั้งขัดทั้งหนุนครับ เป็นนกเสียงกลาง แข้งใหญ่ครับก้อยก็ใหญ่นะครับ เอาละครับผมรอสักครู่ขอนับหางก่อนครับสิบสองเส้นนะครับผมโอ้ลมก็แรงครับฝนก็จะมา ดูครับมืดไปหมดเลยครับผมสองวันสามวันนี้แล้วครับ ฝนตก ไปครับผม เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะกลับบ้านหรือว่าจะหา ดูเชลยอีกสักหน่อยนึงนะครับถ้าเจอคารมดีๆก็จะต่อให้ชมกันนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ